โอ้ยดีใจหลายเท่าเจ้าก็ดีใจใช่ปะ
โอ
อายกมาก้ดเท่า
ยดีใจก็ดีแหละเฒ่าเอ้ยเห็นเจ้าดีใจพอก็ดีไปจังสั่นละ
เอายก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 
ดีใจเว้ย ฟ้อนไม่สูฟ้อน เอาล่องเดาเบิ่งคือสิคักอยู่แล้ว
เอ้ยข่อยบ้าแล้ว ล่างเอ้ยล่างล่าง
โอ้ยไม่เท่า
อันลูกเขยลูกเขย
ไม่เท่า
อ่ะ
เป็นสีเมาเมา
โอ้ยอย่าเผาพระอาจารย์จ้ะมือสันมันดีมาแลงกะเอาเสาลงหลุมแล้วลูกเคยเอ้ย
เอ้าจะได้ใช่ไหมเท่าเออไม่เท่า
เอา
พ่อทำไมสูกระไรเสพไปจะกระกระดอเนี่ย
เอาละข้าเจ้าเซไปคอยพ่อนเด้
ลงทำไม
มาเลยเด้อแม่เฒ่าเอ้ยลูกเขยมาเลยเด้อ
โอ้ย ลูกเคยกับบ่บ่แน่เบิ่งฮอดแม่เฒ่า
ไม่เท่า ท่านบอกคิดว่าไม่เท่าลูกเคยเสาไม่เท่ามันแล้ว
ปาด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 คือแต่งตัวงามเถอะเนาะบัดนี้เฮ็ดแก้มแดงอ่อง
เอางามเลยเนาะ
ปา ดเดี๋ยวเบิ่งแก้มแดงอ่องตังปานดากดิ้งเอาโลด
โอ้ยเพื่อนเพื่อนลากมาแล้ว
โอ้ย
โอ้สะดองลากมาดิ
ปาดล่างล่าง
อ่ะโจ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 
ล่าง
บักล่างมีเงินขาดหรอ
ล่างคือหมานเถอะเนาะล่างเอ้ย
ไม่ได้ได้เอาแต่แบบนั้นกินบ้าง
โอ้ย
จ้าขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ยขอบใจเด้อเอามาให้แม่จันท่าซอยแก้วซอยดอกปาด
ขนาดเป็นบักล่างยังได้ขึ้นติบ
มวนน้ำกันเด้อเอาเรา
แต่นายโคตรเลย
เอาเบียร์มาหยินเอาเบียร์มาหยินแน่ ปาดโถ
เอา สู่เป็นคนจับตัวใส่กูจับจะได้ขันขอเนาะสุกระได
เอา ใช่ละแขกคนเฮาเงื่อนเฮาคือบ่มีไผมาต้อนรับแขกกับคนในบัดนี้
โอ้ยขอบใจเด้อไปกินมาทานขอเจ้าเอ็นพันกีบโบแมนจัง เออเอาไปหาชิปกับอะไร
เอากินเบียร์มันเบิดมันเฒ่าจังสิได้เมียนเงิน
อัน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  พ่อเฒ่า
แม่
จันท่าเอ้ยจันท่า
ฮะ
เป็นจะไหน
บ่เว้าน้ำลูกเขย
มาตามนัดตาม
มาแทน
เจ้าดู
หมายเลยเด้
กินเบียร์มื้อนี้งานดองลูกสาวก็ปาดโถ่
จันท่าเอ้ย
กินรถมันใจบ่ฮะ
ไปเว้าน้ำลูกเขยเจ้าผู้ไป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 คอยเว้าน้ำบ่เป็นดอก
ไม่เท่าเขาโจดเจ้ยเด้
ล้าง
ใช่ดองป่ะเดี๋ยว
โอ้ยมันซอยดองอีเดียว
เอาไปขายซะก่อนเนาะ
บ้า ก็ใจดีแท้นะ ใจดีแท้ ว่าจังได๋ก่อน เสียวไปขาย โอ้ยเอามากินอยู่นี่แหละ อย่าบอกโพดบอกโพบอกโพบอกแตงละอึ
เอา
อันนี้ล้างเอ้ย
ดอก
ป้าดเจ้าขึ้นแต่งตัวรอเป็นพิเศษแท้ลูกมาดิ
รอแล้วเนาะมือพิเศษของร่างแหม
ป้าดโถ แก้มกระแดงอ่องตองปานดากลิงเอาโลดเนาะ
สู
ปาดปาดปาด
เขาด่ากูหรือว่าส้นหยัง
สุดกับสีแดงดากับสีแดง
เบิ่งไปเบิ่ง
ลาหยังดากวิ่งแรงอองตองขาวเอ้ยลอยอยู่จากอะไรเนาะ
เบิ่งไปเบิ่งมาอีก
ท่านเขาว่า เขาย่องคันเขาเล่าลำคือดือนะแม่นอันนี้แรงไปลอยอยู่คือหลากนี่
ฉันบอก เออแดงอ้อยแดงอ้อยคือดาบดิ้งนี่งามเป็นบ่ โอ้งาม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 
เมื่อยแห้งบ่ล่างเอ้ยเพื่อมาฮอด
ไม่แห้งแล้วเนาะ
แม่ก็เอายานอกใจให้กินอยู่เด้เราเบียเรายาปลาแป้งเคียงเอ้ย
เออ
เคียงไปเอิ้นหาเอา อ้วแต่งโตแต่งตนแล้วแล้วบ่แต่งหน้าแต่งตาแล้วแล้วบ่ลูกอ้วนะ
อีอ้วนเตรียมเรียบร้อยแล้วแม่เอ้ย
แล้วแล้ว
เออ
หมอพอหมอพอดเอาจัดการมาเรียบร้อยเด้อเคียงเด้อ
มันบ่แย่หรอกเอามาเปรียบเปรียบพอเปรียบเลยเนี่ยแม่
อันควายกับหัวนะคันบ่พ่อพี่น้องเฮาหลายน่ะขาสิตืมแน่นั่น
เพราะว่าขาจะบ่ไล่บ่
โอ้ยอีเป็ดมึงเอ้ยกูบอกให้ขาควายขาง่วง จักทีดอกล่าง
โดยแม่
แม่ตื่นเต้นหลายบอกพิษพิษถึกถึกก็จะถือซาเมเด้อล่างเด้อ
บ่ถือซาดอกร่างมื้อนี้เป็นมื้อสามัญดีของร่างแม่จังได๋ร่างก็ดีใจจังได๋ก็ร่างก็ดีใจมื้อนี้
เบิ่ง เบิ่งบักคุณหน้าเบิ่งไปเบิ่งมาคือดีนี่
เพลงเพลง
แม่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 ผู้ใดนะ
กูก็ว่าความมึงอยู่
เอ้ยเคียงเอ้ยเคียง
ไอ้เต้ง แล้วคือบ่เบิ่งหนังหน้าตัวเองเนาะ
แม่ เคียง
เออ
ไปเอาน้องอ้ว
ไอ้นักว่า
ไปเอาลูกอ้วออกมาแต่งตนแต่งตัวแล้วละบ่
ไปเอาน้องออกมา
เสือ
เผาแต่งการแต่งงานจะน้อยก็ได้เลือกได้
อ้ายดีใจแห้งมื้อนี้แหม่
ได้เลิกได้ยามได้นี่
ว้าว้า
นิสัยบ่
อีว้า
อ้ายสิลงจากข้างเนาะ
ใช้ระเบียละเท่า
ไอ้เฒ่ามาพ่อตายปานนี้แล้วก็ยัง
ว้าเอ้ย
มีคนเอาอยู่ดีใจนะไว้ ย่อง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 
อะไรย่องอยู่
ว้า
เดี๋ยวล่างนี่เด้อตาแม่แม่ยุกก่อนเด้อ
โดย โดยแม่เฒ่าพ่อเฒ่ากินเบียร์น้ำในเรื่องพ่อเฒ่าเด้อ
นี่เด้อนี่เด้อ
เอากินโลดกินโลด
ครับ
โอ้ย
กินกับแม่เฒ่าเจ้าหัน
เอาพ่อเฒ่าบ่กินบ่
บอกว่ากูบ่อยาก
อ่า
เป็นจังซี่บัดนี้
เอา ตาลูกล่างได้บัดนี่
ฮะ ฮะ บ่อยากกระซ้ำดอก พ่อเฒ่าบ่อยากสแต็กกะยามันก็สิกินเอง
โอ้ ลูกเขยก็เป็นพิลึกพิลั่นแท้
เป็นจังได หวานโบเบียแซ่บเนาะ
หวานหวานเบียร์เจ้าเด้อ สู้กูสังขี้เดียดแท้บัดนี้
แท้
แม่ยังอีละเข่ง
ไอ้บ้าไอ้เมื่อคือเต้
โอ้ยเป็นมืองานยามดีมึงมาเฮ็ดชิ้นเลียชิ้นห้อยได้จังไดเข่ง มึงมีเวียกมีการมีงานหยังมึงก็คอยเว้าคอยว่านะมึงก็
แม่
แม่หยัง
มานี่ขอยสิบาสุฟัง
แม่หยังบัดนี้แม่หยังควายบ่พ่อบ่ขาเติมแม่บอกว่าขาเติม
ดีใจสงสัย สงสัยอ้วนตื่นเต้นเนาะ
โอ๊ย
อยู่
เอากินใส่กัน
ปล่อยโต๊ะปุ๊กตกใจแม่เอ้ย
ตกหยังบัดนี้
ที่จะไป
มึงน่ะกินก่อน
หมอพ่อตาย
ก็ว่าได้มาเพราะคนตาย
เจ็บคอ
มาหยังสะเข่ง
มาจังจันจังสี่ก็คือมาจะตายปลาข่อย
เจ็บคอ
โอ้ยเปรตมึงเอ้ย
แม่
แม่หยัง
ข่อยขับไปของอีอัวบ่เห็นอีอัวแม่เอ้ย
มึงอย่าเว้าตัวอะไรเข่งเฮ้ยน้องอ้วมันก็นอนอยู่ในห้องแต่งตนแต่งโตเรียบร้อยงามๆแล้วก็เอาออกมายางมาโชว์เขาพระขอพระขวัญจะน้อยก็ได้เลิกไล่ย่ามผูกคอต่อแขนแล้ว
อย่ายังบ่เสียจะเข้าไปเบิ่งเองอยู่ห้องเรื่องของน้อยมันหั่น
จันท่า
ไปเบิ่งไปหาเบิ่งดีๆฮะ
จันท่า มานี่มานี่มานี่
เออ
เจ้าเบิ่งดูให้มันขันเอียงนะ
โอ้โหคือกันแล้วเจ้ากับข่อยก็นอนนำกันเบิดคืนบัดนี้สิมาถามข่อย สิให้ข่อยถามไผบัดนี้
มันเป็นขันหาได้นี่
ขันยังล่ะเข่ง ขันหาแม่ผู้ใดมาขอเลขตอนเฮานอนบ่เฒ่า ปาดหวังสิรวยติหั่น
โอ้ย
แม่
คือข่อยข่อยนี่คือจิตใจคือบ่ดีเถอะวะ
จังได๋จะจิตใจบ่ดี
วันมงคลมีขันหาอยู่ตอนเฮานอนอยู่บ่จัก
ห่วย เจ้าก็สิเว้าให้เหตุให้ล่างพอหลาย คันหาอันนี้ คันว่าขอกับขอกระแตงขอกระเตะถิ่มแล้ว อันนี้มันคันหาผู้ใดวะ เก
ไปกันยังบ่จากคืนนี่แม่ก็นอนพัดลำพัดไปพันบ่ดีคืนนี่แม่
ไปหาลูกว่ะไปหาลูกว่ะแม่แห้งใจคอบ่ดีอยู่ไปสอบบ้างไหม ไป ไปสอบบ้างไหมโลด
ให้ก็ไปหาอีอ้ว
เออไปไปไป
แม่น
โอ้ยก็ไปหามันก็บ่เห็นอีกแล้วอีแม่โอ้ย
ไป
มันอยู่เรื่องขั้วตัวไหลนี่อีห่าขั้วมัน
ลูกหลาน
กูบอกเช่าหีเหี้ยของกูมัน
อัน ลอกแบบลอกแบบนะลูกหลานเด้อเพราะว่าลูกอ้วนนะแต่งตัวบ่ทันแล้ว
แม่แม่แม่
ยังอาบน้ำยังทาแป้งได้
อัน อันคือแต่งดนแท้
เอา
มัน
ลูก
เท่งเอ้ย
สิเลิกงานยามดีเลยเด้นี่มันสิเบิดเวลาเลยเด้
เท่ง
โอ้
เขากำลังขีดคิ้วเขียนตาจักหน่อยกันแล้วดอกลูก
เห็นบ่
ไว้เด้อไว้
แม่งอย่างคุณพ่อคุณ
ลูกหลาน
เด้อ
แม่
เด้อ ใจเย็นๆไว้
โอ้
โอ้
โอ๊
ย
ย มึงก็อายผ่านไอ้พวก จะเป็นบ่ บ่เบิ่งตาไม่ตาเรืออีดีเนาะมึงนี่ไม่หยังนี่
แม่ คอยเห็นจดหมายของอีอัว
จดหมายอยู่ไสนี่
อยู่ห้องนอนมันตรงหัว
มึงบ่ได้ตัวกูเป็นบ่อันอ่านมึงดูเฒ่ากูอ่านบ่เป็นนี่ บ่ได้เฮียน
โอ้ยข่อยคือบ่เห็นหุ่งนะเฮ้ย
แนมเบิ่งคักๆก่อน ตอนหนังสือบางไงเป็นหยังสิแนมบ่เห็นบัดอันนั้นนะคือเห็นดีแท้
จดหมายเขียนว่า ถึงพอ
ฮะ ผู้ใดบัด
พุ่มศรี
โอ้ย
และแม่ จันทา
เออ
อัว
สิให้พรก็ติ
บุญน้อย วาสนาน้อย
สิมาอ่านดนเด้อเนาะบัดนี้เนาะ
คือสิได้อยู่กับ พ่อกับแม่เท่านี้เอ้า
ฮะ
มันหมายความว่าจังไดจังนี้
เท่า คือว่าจังซั่น
หมายความบอดีได้อีแม่
มันคือเป็นแปลกๆแต่เด้มื้อนี้
ฮะ
เป็นวุ่นวายสารมุนวุ่นวายกันอยู่เป็นจังไดเนาะนี่เนาะ
แสดงว่า แสดงว่า แสดงว่าแสดงว่าลูกว่ามึงแนวหาเบิดแล้วบ่อยู่ห้องอยู่แหง
ไป
แม่
บ่มีบ่
หาเบิดแล้วไปหาเบิด
แม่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 
ก็ไปถามมึงดู
เลยอยู่สวนอยู่เสียงไปหาเบิดแล้ว
พื้นต่อพื้นเตียงห้องน้ำมึงหาเบิดแล้วบ่
ไปถามมึง
ไป
เข่ง
แม่
หาเบิดของในตู้เย็น
มึงไปหาหอจัง
แม่จ๋า
จังสี่ละเข่งเอ้ยคันว่าจังซั่นแล้ว
แม่จ๋า
จดหมายอีอ้วมันลามันสิลาไปไสแล้วบัด
มึงก็จะพากดได้แม่จ๋าแม่จ๋าอยู่หั่นแหละจักหน่อยก่อน
เข่ง บัดนี้เฮาสิเอาไผมาแต่งงานแล้วบัดนี้
พอว่าจังสี่จังสันได้เลยแม่อีพอเพราะว่าอีอ้วนนี่มันเป็นผูกคอตายเลยนี่
พ่อ พ่อ
หาเปล่าหาว่า
ไปผูกคอตาย
ไปหาถามชาวบ้านชาวเมืองมาก่อน
คอยไปถามหมดแล้ว
เขาว่าจังได
เขาว่าบ่เห็นเดี๋ยวมันเป็นโรคแบบป่าหน้าคุณแม่
เอาจังสี่ซะเข่งแม่ว่าหาแนวบังหน้าบังตาไว้ก่อนจังไดจังไดมันก็บ่ทันแล้วลูกอัวนี่ให้ลูกละแต่งตัวเป็นลู่กอัวได้บ่แต่แต่
แม
ให้คอยแต่งตัว
ปิด ปิดแต่งการแต่งงานแล้วจังไปหาลูกอัว
แม่จ๋า
อย่าอย่าคิดจังจันจะขอว่าใครจะแต่งงานกับคนมันสา
ปานไหนชอดเวลาเลยเด้อแม่เด้อ
เพลง ไปแต่งตนแต่งตัวมาแต่งงานเขาวิธี
ไอ้คนแต่งตัว
ต่างลูกอ้วน
โอ้ยมันมาแล้ว
แม่แม่แม่
ว่าจังไหนลูกเคย
แม่
อัน
มันสิเบิดเวลาได้เด้เข้าหอเข้าห้องนี่แม่
โอ้ย รอแป๊บจักหน่อยเพราะว่าลูกอ้วนนั่นมันใส่ชุดตัวไหนมันกระหลวมกระเลิงกันเฮ้ยแปลงมาจักแป๊บหนึ่ง
อ๋อใช่บ่แม่ โอ้โอ้โอ้ไข่แดงไข่แดงไข่แดงแม่แต่ว่าโดนมาได้แล้วมันสิเบิดเวลาเด้
อัน ลูกอ้วนนี้แล้ว
เจ้าเส้นจังไดบัดนี้
ลูกอ้วนนี้แล้ว คนสิให้อีเคงเขาวิธีแต่งงานต่างมัน
เจ้าคือบ่เข้าเองโลด
ก็บอกดอกดอก เขาสิได้ยินเขาสิได้ยิน
แม่แม่แม่แม
เอ้าสุดแล้วแต่เจ้า
่
สุดแล้วแต่เจ้า
ตัวมันสิเบิดเวลาได้ไหน
จักหน่อยก่อนลูก จักหน่อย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 
อ๋อใช่บ่แม่
แม่
เอ้ยแม่แม่
จักหน่อยลูกอ้วนกลับมา
กว่ามาแล้วแม่
อ๋ออ้วนมาแล้วบ่
จักหน่อยลูก
เอ้ยดีใจมากดีใจสูบีบเอากูแน่กูย่านเส้นกูขึ้น โอ้ยใกล้แดง
มึงกับคอยยางมันหวานไปจบงามแน่เด้อลูกหลาน
ไม่สมุนเด้อ
เออบักล่าง
บีบอีกแล้วแม่ขึ้นดีๆได้เสร็จ
เมื่อนี้แหล้วมึงสิเจอของแท้หั่น
บีบ ปวดอีหลีมันปวดเอ็นมาเนี่ย
อัน ล่าง ลูกอ้วนลูกอ้วนมาแล้วลูก
โดยโดย มาแล้วบอโอ้ยแม่ไม่ไหวเนี่ยแม่แม่มันสิเสียเวลาเด้
แม น ยับกลับมาพี่ลูก อันผู้ใดจะสิเป็นหมอพรบัดนี้ ฮะ หมอพรกูอยู่ไสล่ะบัดนี้
สูจำขมาได้แม่สูกระได
ลูกว่า
มันแต่งงานกูกูนี่สมดีใจเท่เด้เดช
ยิ้มนะเด้อลูกหลานเด้อ
โอ้ยแม่
เอ้ย เดชหาน อันไอ้ไอ้ไอ้ลงข้างได้แบบนี้ไหน
หมอพรอยู่ไสน้อบัดนี้
ดีใจบ่
แม่
ดีใจน้ำไม่ไร
ให้คุณลาดกอดข่อยได้ไหม
อ่านดีดีใจบ่ใจคือกันไหม
มึงสิปากดัง เสียงมึง
เมื่อนี้แหละผีสิเจอผี
โอ้ยบัดบัดไอ้ลงข้างแล้วพวกเจ้าก็สิลงกันเด้ไอ้ไอ้สิหาย
เนาะเอาใจเอาเด้อลูกหลานเด้อจังไดก็เอาใจช่วย
จันท่า
โอ้
แม่
อ้ายบ่มีส่วนร่วมนำเด้อ
โอ้
เออ
โอ้
เออ
โอ้
เออ
ปินามาไอ้นะโอ้
กอดไปในไอ้คุณลา
โอ้ย เคยกอดเดี๋ยว กอดว่า
กอดกอดน้ำแหน่นึกอาย
โอ้
เออ
คือตุยแต่
แต่ถ้ามาลาเขากินเขาเจ้า
อ๋ออันเมื่อวานนี่คือจ่อยกว่านี้อันนี้คือตุยแต่
บ้านเลยเขากินเขากำ
อ๋อใส่บอกว่า
เออ
อ่ะอปินามาโอ้
จูบไปได้ด้วยไอ้คุณลา
โอ้ยไอสิจูบดอก เออ
เป็นจังไดคุณ
เป็นยัง
มัน
ล่าง
มันบ่แม่นกูอ่ะ
แม่
มันมันเต็ง เออ
เอาที่ไป
กูบอกแต่นี่มันเต็ง
ไอ้คุณลา
เอ้ยบ้ามึงมาอย่างนี้
จังไดล่ะเฒ่าบัดนี้สิบอกจังไดดีนะเฒ่า
ก็ได้เฮ็ดก็ได้เอากันสา
ฮะ มึงว่าอะไรไอ้เรื่องอะไรล่ะกู
เจ้า ตายอีเพกมึงตายบัดนี้ เฮ้อ อ่ะมึงเบิ่งเนี่ย
อีแต้ง มึงเฮ็ดกับกูได้จังไหนไม่หัวนี่กูบ่จ่ายเด้อ มึงจ่ายเอง อีแต้ง
ไอ้ เออ
มึงกล้ามาตัวกูได้จังไหนเหรอ
อีแม่นะไอ้คอยเขาพักขวัญแม่
นี่ ไผบอกมึง
อีแม่กับคุณพ่อแม่
แม่
เออ
ว่า
ไอ้ไปไปไปเบากันโลด
โด
เจ้าก็พลอยบ่ได้จบกันเด้อมื้อนี้เด้อ
ว่าจังไหนลูก
บ่จบก็ให้สู้เอากันมันอยากมันซ่าหลาย
ว่าจังไหนลูกล่าง
อันมีหยังก็เว้ากันตกแตกเต้อ้วไปใส่
แล้วก็อ้วกพอดีเลยนั่งอ้วก
ฮะ ตีนกูดิ
อัน
กูจะใกล้มึงกูบ่มาป่านนี้ดอก
ล่างล่างล่างใจเย็นๆก็ลูกใจเย็นๆจ้า
อย่าอย่ามาจังจังจังจีรถจูบพอดีลูก
ใจเย็น นะโมนะโมพุทโธนะโมพุทโธ
จะได้จูบพอแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล่างเอ้ย สิขากระตายสิขายก็ได้ คือว่าแม่สิบอกความจริงสู่ลูกฟังเด้ออันอ้ว
เดี๋ยวนี้
อ้วบ่เห็นอ้วหนี้
อ้วบ่เอ็น
จันทา
อ้วหนี้แต่ห้อง
อ้วนี้
แม่นแล้วลูกหลาน
จันทา
เออ
เดี๋ยวนี้ชาวบ้านชาวเมืองเขาบอกว่าอ้วนออกไปตั้งแต่
หกโมง
หอภาษาราชวังตั้งแต่รุ่มมืด
ฮะ
เดี๋ยวนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นอ้วนมุ่งหน้าจุป่าพูดว่าซั่น
อีหลีตีลูกหลา ล่างล่าง
เออ
แม่แม่ไปหาอัวก่อนแคน
เอาแม่แม่
เออ
ไปหาอัวไป
ว้ายก็ไปก็
แม่
ทางพี่
แม่
อยู่ได้แล้วมึงหาลูกกูก่อน
แม่
มึงมามึงตายลงวันนี้
แม่พ่อพ่อ พ่อ
ก็ปล่อยอะไร
นี่ แม่ แม่พ่อ พ่อ
มึงจะมาโอดอีพ่ออีแพ้อยู่นี่ จูบกูยังบ่แล้วอีกมึงนี่
แม่
จ่ายกูแล้วเงินค่าโตนะ
พ่อพ่อ หาง เด็ก แม่ อายคนได้บัดนี้หัวกันก่อยแล้ว อ้ว อ้วอ้ว อ้ว อ้ว อ้ว